นอนตื่นขึ้นมาจะได้ลืมเธอเอาลืมกันไปเลย โดนจะทำดังใจเธอทำเป็นไม่รู้แล้วเป็นไง แล้วเป็นไง ขอขอทีโดนเธอมาเสียตัวออกไปเลย ออกไปเลย รู้โอเคโอ้ยกันกันแต่
คิดว่าจะเป็นคนมาแล้วที่มาแก่
สอง เมื่อฉันโอเคเธอก็โอ
เราก็ทั้งตัว
เค สอง
ก็หมดพลัง
เรา
เราก็เต้นกับหนูเห็นไหม จริงจริง
ดูพี่เขาตัดแบบ น่ายัก
เออมันมองกับตันใช่ไหม
เกา มันตัวสีดำไม่ใช่เหรอ ไม่กล้าเข้าอ่ะ กลัวกลัว
ดูดิน้องไม่ดื้อเลยอ่ะ น้องไม่ร้องเลยอ่ะ ฟูมากเลย ตัวนี้ตัดเป็นทรงหมี ทรง teddy bear อุ้ยน้องคนนี้ดีกว่าน้องคน แบบนี้ปะ เอาทรงหมีบ้างมาส่งมา มีตัวไหนที่แบบตัดยากๆเลยไหมคะพี่แหม่ม
มีค่ะเป็นหมาที่แบบกัดมีปัญหาทางจิตอะค่ะจะเก่าลูกค้าแบบดั้งเดิมอะค่ะก็ยังจะรับอยู่แต่ถ้าลูกค้าใหม่จะไม่รับแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงค่ะเวลาตัดหมาแบบที่มีปัญหาทางจิตอะมันอันตรายแล้วลูกค้าบางคนไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าบางทีภาพมันออกไปมันดูรุนแรงเงี้ยค่ะไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะเหมือนคนแบบได้รับสารอาหารไม่เพียงพออะค่ะ
อืม อืม อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมาแบบ terrier ตัวใหญ่ๆซึ่งมันมันใช้แรงเยอะมากอะแล้วพี่แหม่มตัวเล็กอะบางทีก็จะมีในสังกัดอยู่ประมาณไม่ถึงสิบตัวที่ยังทำอยู่เพราะว่าถ้าไปที่อื่นเขาต้องวางยาไงคะเราก็สงสารหมาก็เลยต้องรับทำ
อ๋อแล้วพี่แหม่มเคยโดนหมากัดบ้างไหมคะ
เป็นเรื่องปกติ
ทำไมตัวเองต้องทำแบบนี้ในเมื่อชีวิตครอบครัวเราดี
อันนี้เป็นพุดเดิ้ลใช่ไหมคะพี่แหม่ม
เป็น Maltipoo ค่ะ
อยู่แล้ว ทำไมต้องมีคนอื่นเข้ามา
อะไรนะคะ Maltipoo
นั่นแหละเป็นคน
Maltipoo เป็นพันธุ์
แล้วเขาตอบว่าหนูไม่ดีพอ ถ้าเป็นผู้หญิง
เป็นพันธุ์
ผู้หญิงแบบที่นิสัยที่มันดีกว่าตัว
เอ่อปอมค่ะ
โอ้
เอง
ที่เหลือไม่รู้เดี๋ยวก็เจอ
หนูไม่สนหนูขอเลิกกับเขา
กลัวเหรอ
นะคะ
ไม่น่ากลัวนะน้องน่ารักนะ
ดูดิ
น้องไม่ดื้อเลยเห็นไหมน้องไม่ร้องด้วย
ตัวนี้ตัดทรงอะไรคะ
ทรง teddy bear เลย
กัปตันมาช้างเหรอ
ตัวสีดำใช่
นี่ดูดิเห็นไหมตัวนี้ชื่อ
มีสีดำ สกัง
สกังสีดำอ่ะ
สีขาวชื่อขนุน
ตัวขาวชื่อขนุนมาจากเกาหลีอะ
หลัง
ดูตัวตัวมีตัวแค่นี้เอง
อันยังยังไงลูก
แล้วถ้าเราตัดแบบพี่เขาตัดพี่แหม่มเขาตัดทรงหมีนะมันก็จะขนไม่ยาวขนไม่แบบไม่ฟูมากเลย
ผมเห็นบางบางตัวก็กระดิกหางกับเราด้วยเลยเนาะ
ใช่
<laughs> มันก็สนุกด้วยฮะตอนที่ผมสังเกตนะครับ
อันนี้ก็คือแบบ ไอ้ คือหมาอะมันอยากแบบอยากให้สวยอยากให้เนียนแต่เชื่อไหมเหอะมันไม่ต้อง
อืม
perfect ขนาดนั้นหรอกลูกค้าเขารู้เขาเข้าใจเอาแค่แบบกลับไปแล้วหมาไม่เครียดอะหมามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอ๋อเป็นตุ๊ดเลย
ครับ
จะทำแบบนี้ไม่น่าไว้ใจจะต้องการอะไรจากฉัน
ฉัน น้องกำลังเป็นหมีแล้ว น้องกำลังเป็นหมีแล้วเหรอคะ
อืม ดูเขาชอบนะ
มีความสุข ตัวหนึ่งใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการตัด สองชั่วโมง ตัดอีกชั่วโมงหนึ่งเต้นอีกชั่วโมงหนึ่ง
ใจบางบาง
น้องกำลังเป็นหมีแล้ว น้องกำลังเป็นหมีแล้วเหรอคะ หอมหอม
ดูเขาชอบนะ
มีความสุข
<laughs>
แต่ก็ก็มีแต่ก็ไม่ค่อยคือหมาที่โดดอะค่ะคือเป็นหมาที่กลัวส่วนใหญ่หมาไม่กลัวเขาก็จะไม่ค่อยโดด
แต่ไหนเราเออเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูไกด์คำถามให้ก่อนว่าหนูจะถามว่าจุดเริ่มต้นของร้านเนี้ยมาจากอะไรก่อนหน้านี้พี่แหม่มทำอาชีพอะไรมาก่อนนะคะวันหนึ่งมีลูกค้ามาใช้บริการมากแค่ไหนหรือว่าต้องจองคิวยังไงบ้าง นะคะเรา
ใช่
เอาดูคลิปไหนต้องบอก
คลิปที่เต้นสนุกสนุก ปะโป
ขอขอบอกว่าผู้ผู้ไหนที่ไหน พี่แหม่มคะจุดเริ่มต้นของร้าน Pet Grooming by ช่างแหม่มเนี่ยคืออะไรคะและก่อนหน้านี้พี่แหม่มทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะพี่แหม่มอะตัดขนหมามา ยี่สิบสอง ปีแล้วแต่แต่ก่อนน่ะที่ยังไม่มีร้านเป็นของตัวเองอะค่ะก็คือจะตัดอยู่ที่ทองหล่อ ชิดลมประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็ด้วยความที่บ้านเราอ่ะอยู่บางใหญ่ค่ะ มันเดินทางไกลมากที่จะเข้าไปในเมืองอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าไม่ไหวแล้วเดินทางไม่ไหวก็เลยคิดว่ามาเปิดร้านของตัวเองดีกว่า แล้วก็เป็นช่วงโควิดด้วย ก็เลยคิดว่ามาเปิดร้านของตัวเอง ก็พอดีมาได้ที่ตรงนี้ ตอนนี้เปิดมาแล้วเป็นเวลาสามปีค่ะอ่าฮะ
ค่ะ วันหนึ่งมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากน้อยแค่ไหนคะ เห็นว่าต้องจองคิวล่วงหน้าเป็นเดือนเลยใช่ไหม
คือด้วยความที่ว่าพี่แหม่มมีลูกค้าเยอะ พี่แหม่มตัดมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบสาม ก็เลยจะมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว
อืม
โดย nature ที่ตามมาจากในเมืองอยู่แล้ว ทีเนี้ยก็พอมาเปิดตรงนี้อีกก็จะได้ลูกค้าที่ออกไปโซนอ่านครปฐม โซนลาดลีอย่างเงี้ย จะเยอะ นนทบุรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะค่อนข้าง double ความคิวยาวเข้าไปอีก
อืม
ก็เลยมันจะต้องจองคิวล่วงหน้าประมาณหนึ่งเดือนค่ะ ถ้าเกิดคิววันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็จะประมาณสองเดือนล่วงหน้านะคะ เนื่องจากว่าคิววันเสาร์อาทิตย์เป็นคิวที่แบบคนหยุดค่อนข้างเยอะ ก็จะมีลูกค้าที่จองประจำอยู่แล้วเนี่ย ไปครึ่งวันแล้ว
อืม
<laughs> คือแบบว่าจองไปครึ่งวันแล้ว เพราะว่าทุกคนก็จะสะดวกเสาร์อาทิตย์ซะส่วนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วบางบ้านก็จะต้องอาบน้ำทุกอาทิตย์เอยตัดขนทุกเดือน ก็เลยจะจองเป็นรูทีนอยู่แล้วในทุกๆเดือน
อืม
ปีหนึ่งก็จะจองไปเลยทีเดียว <laughs> ล่วงหน้าหนึ่งปี
อืม อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ ราคาในการอาบน้ำตัดขนแต่ละตัวเนี่ยเท่าไหร่คะ และปกติพี่แหม่มรับสุนัข
ปกติที่ร้านนะคะจะรับแต่ไซส์เล็ก เนื่องจากว่าพี่แหม่มตัวเล็กทำหมาใหญ่ไม่ค่อยไหวแล้วค่ะ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสุนัขพันธุ์ปอมแล้วส่วนใหญ่ ที่ร้านเนี่ยจะเริ่มต้นอาบน้ำที่ สี่ร้อย บาท hot oil treatment เพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แปรงฟันเพิ่ม ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วก็ส่วนอาบน้ำตัดขนเนี่ยจะเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไปค่ะ
อืมค่ะอ่ามีไอเดียอะไรคะถึงได้เต้นไปตัดขนไปแบบในคลิปอะค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะพี่แหม่มมาเต้นมานานมากแล้วนะ เต้นมา <laughs> ตั้งแต่แบบนานมาก เพราะจริงๆแล้วเป็นคนชอบเต้นชอบสนุก เป็นคนกล้าแสดงออกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แต่ก่อนอยู่ทองหล่อเนี่ยร้านก็จะติดไฟแดงก็จะเต้นอยู่แล้ว ก็จะมีคนเห็นอยู่บ่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าอยากอยากทำให้ตัวเองสนุก แล้วก็มันจะถ่ายทอดไปถึงน้องหมาด้วย ถ้าเราสนุกถ้าเรามีความสุขเนี่ยมือของเรามันจะเย็นแล้วมันมีความสุขเวลาเราจับน้องหมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบมีความสุขงานมันก็จะ happy มีความสุข ถ้าเรามีความสุขอะค่ะ น้องหมาเขาก็มีความสุข
อืม พี่แหม่มเคยโดนสุนัขกัดบ้างไหมคะ
เป็นเรื่องปกตินะคะ โดน โดน โดนบ่อยเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อ นิดๆหน่อยๆ ไม่ค่อยเจอหนักมากๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้พี่แหม่มไม่ได้รับทำหมากัดที่แบบกัดมากๆ จะมีกัดแค่แบบตัดเล็บแล้วกัด จับเท้าแล้วกัด เจอกันครั้งแรกแล้วกัด อันเนี้ยจะโดนเป็นเรื่องปกติของช่างตัดขนหมาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้โดนหนักมากค่ะ
อื จากคลิปที่เป็นกระแสไวรัลใน เฟซบุ๊ก ออกไปอะค่ะ พี่แหม่มรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็กระแสตอบรับดีไหมคะ
คือจริงๆแล้วค่ะเพจ Pet Grooming by ช่างแหม่มเนี่ยก็จะมีคลิปฮาๆตลกตลกแบบนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมาตัดขนแล้วหลับหมากระดึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็พี่แหม่มเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไป มีมาเรื่อยๆ ก็ทำมาเรื่อยๆ ก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าเวลาเราเห็นคนมาคอมเมนต์แล้วมันตลกดีมันมีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมลูกค้าชื่นชอบไหมคะเวลาที่เราเต้นไปด้วยแล้วแบบให้สุนัขดูเวลาตัดขนนะคะ
ชอบมากค่ะ ดูได้จากการจองคิวนะคะ ลูกค้าที่ร้านจะจองคิวกันแบบทุกเดือนเป็นเวลาหนึ่งปีเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะเอ่ออยากให้พี่แหม่มฝากเชิญชวนลูกค้าค่ะมาใช้บริการที่ร้าน Pet Grooming by ช่างแหม่มหน่อยค่ะ
เชิญชวนให้มาใช้บริการนะคะ แต่ว่า อาจจะต้องรอคิวนานหน่อยนะคะ จองล่วงหน้าประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ถ้าอยากอยากให้น้องจอย อยากให้หมาตัดขนแบบจอยๆเว่อร์ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จองคิวเข้ามาได้นะคะ
ให้แนะนำเส้นทางมาร้านหน่อยค่ะ
ร้านจะอยู่ บางใหญ่นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับโลตัสพัทมอบางใหญ่ จะมาในโซนของถนนกาญจนาภิเษกมากกว่านะคะ